เป็นอาชีพชาวประมง แต่เล็กๆเมื่อก่อนมันทรัพยากรในน้ำมันมาก ตั้งแต่ผมเล็กๆนะตั้งแต่โบราณมากินเป็นไปไม่ไกลจากบ้าน นะลงทุนน้อยๆก็ได้มาก เออแต่ตอนนี้ลงทุนมากอาจจะไม่ได้ก็มีนะครับเมื่อก่อนไปสักสองสองสามกิโลก็คือได้ได้ได้ปริมาณมากๆคือพอแล้วกลับบ้านได้แต่ตอนนี้ไปประมาณสามสิบสามสิบโลสี่สิบโลครับ อาจจะไม่ได้ปลาเลยก็ได้นะปลาปลาโลก็ได้ก็มี ตั้งแต่มี โรงงานขึ้นมานะมันมีผลกระทบกับชาวบ้านทุกคนแหละคนน่ากินการประมงกัน มันมันตุกมันก็ตุกทุกคนที่หากินอยู่มีผลกระทบ รายจ่ายเพิ่มแต่รายได้น้อยน้อยลงนะ ผมว่าตอนนี้ครับ ว่ามัน มันกระทบเราจน ว่าไม่ไม่ไม่มีการทำมาหากินแล้วมีการต่อต้านนะ นะมันธรรมดาเพราะว่า วันข้างหน้าก็ มันรุ่นปุ๊บยังผมว่ากินได้ถ้ารุ่นถ้ารุ่นรุ่นล้านนะกินอ่าจีบมันปุ๊บมันเนี่ยผมว่าอ่ากินไม่ได้เลยนอนเม็ดนะ อันนี้ระยะไม่กี่ปีครับ ห้าไม่ได้เร็ว รุ่นรุ่นลูกลูกล้านล้านครับผมว่าห้าไม่ได้ก็ห้าไม่ได้เลยแล้วกันมีกันมีโรงไฟฟ้ามีโรงงานยิ่งใหญ่ขึ้นมา มีเรือใหญ่จะวิ่งผ่านตากับระเบิดผ่านทุกวัน ใช่ไหม มันคือ มันเตือนต่างกลองไงเริ่มที่ก้าวมันในกลองล่ะ มันก็ไม่มีอะเนี่ยมันก็มีพ้น มีพ้นมีมีพ้น หลบมาร์กตรงนั้น